สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนคุณธรรมโรงเรียนวัดเจติยารามบัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์สังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งตั้งอยู่ที่หมู่3ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเป็นโรงเรียนขนาดกลาง และขยายโอกาสทางการศึกษาเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล2ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ผู้อำนวยการเกรียงศักด์ดีประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีนโยบายในการนำการบริหารตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาผนวกกับการบริหารแบบวงจรเดม,มิง P.D.C.A จนเกิดเป็นโมเดลสองสู่วิถีพอเพียงอย่างยั่งยืนโดยมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานของผู้บริหารคือมีมาตรฐานประสานความร่วมมือยึดถือคุณธรรมนำการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือไหวสวยรวยรอยยิ้ม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือว่ว้สวยส่วนคุณธรรมอัตลักษณ์ของเราคือมีระเบียบวินัยใส่ใจจิตอาสานำพาพอเพียงปัจจุบันโรงเรียนของเรามีผลงานเป็นที่ยอมรับ จากชุมชนผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับการคัดเลือกการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นสถานศึกษาพอเพียงในระดับดีมากเป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดราชบุรีเป็นโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับ4ี่ดาวเป็นโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวสิรคุณ และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลค่ะโรงเรียนวัดเจติยารามบัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ขอขอบพระคุณค่ะ